เรามาดูอันนี้นะครับ สิบสี่ คูณกับ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม คูณ สิบสี่ อันนี้ ยี่สิบสาม อันนี้ สิบสี่ การคูณเนี่ย ถ้าฝั่งซ้ายมีสองหลัก ปกติก็จะเว้นข้างนี้สองหลัก นะครับ เราก็จะเริ่มหลักหน่วยที่ตรงนี้นะ ปกติพอนะครับ ฝั่งนี้มีสองหลัก จะเว้นฝั่งนี้ไว้สองหลักนะครับ นะ สิบสี่ คูณ ยี่สิบสาม นะครับ สิบสี่ คูณ ยี่สิบสาม นะ การคูณก็เอาหลักหน่วยคูณกับหลักสิบครับ หนึ่ง คูณ สาม ได้ สาม จะใช้หลักถัดมานะครับ หนึ่ง คูณ สอง อ่ะ ไม่ใช่ เอาใหม่ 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 หนึ่ง คูณ สาม ได้ สาม นะครับ สี่ คูณ สาม เมื่อกี้ตรงนี้มีสามนะ สี่ คูณ สาม ได้ สิบสอง นะครับ ตรงนี้ ธรรมดาถ้าคูณได้หลักหน่วยก็อยู่ตรงนี้ แต่คราวนี้หลักสิบแล้วก็สอง นะครับ สี่ คูณ สาม ได้ สิบสอง นะครับ หนึ่ง คูณ สอง ได้ สอง นะ สี่ คูณ สอง เมื่อกี้ได้ แปด แปด มาอยู่หลักนี้นะครับ แปด เราไม่มีพอนะ ก็เอาไป สิบ ลดไป สอง คำตอบได้ สามร้อยสามสิบสอง นะครับ เอาใหม่นะ สิบสี่ คูณกับ ยี่สิบสาม นะครับ สิบสี่ คูณกับ ยี่สิบสาม นะ หนึ่ง คูณ สาม หลักถัดมา หนึ่ง คูณ สาม ได้ สาม สี่ คูณ สาม ได้ สิบสอง นะ หนึ่ง คูณ สอง ได้ สอง สี่ คูณ สอง ใส่หลังนี้ได้ แปด แปด ไม่พอ เอาไป สิบ ทอนไป สอง คำตอบคือ สามร้อยยี่สิบสอง นะครับ นะ เอากลับกันก็ได้นะ ยี่สิบสาม คูณ สิบสี่ นะ สอง คูณ สี่ ได้ แปด สาม คูณ สี่ ได้ สิบสอง นะ สอง คูณ หนึ่ง ได้ สอง สาม คูณ หนึ่ง ได้ สาม ไม่พอใส่นะครับ เอาไป สิบ ทอนไป เจ็ด ก็คือ สาม ได้เหมือนกัน สามร้อยสามสิบ ไม่ใช่ สามร้อยยี่สิบสอง นะครับ คิดได้ทั้งสองวิธีนะ พอดีมันเป็น สอง เท่ากัน นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดู สามหลักบ้างนะครับ เดี๋ยวเอาสองหลักอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปแล้วกัน ได้ไม่งง